รู้จักเพจ Katanyudemy มาจากการประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนครับ รู้สึกดีครับ แล้วก็มีความสุข แล้วก็คิดว่าทางของเรื่องของสื่อการเรียน แล้วก็ทางวิทยากรก็นิสัยดีครับ แล้วก็ความรู้ก็ได้มากอยู่ ก็ได้เทคนิคในการทำข้อสอบ แล้วก็ได้รื้อฟื้นความรู้บางส่วนที่ลืมไปแล้วครับ ได้เรียนแบบสนุกสนานมีความสุข Good morning, my name is Nat. I'm from Chaichumpon School. I'm from Nakhon Si Thammarat. I'm in Prathom six English program. I like to play play some games and I can also play ukulele and piano. ด้านของสิ่งที่ชอบเป็นพิเศษก็จะชอบทางด้านวิทย์คณิตครับ ส่วนที่พูดภาษาอังกฤษได้ชัด เพราะว่าภาษาอังกฤษนะใช้เป็นภาษาที่สองเลยครับ ใช้เป็นภาษาให้ดีเป็นภาษาหนึ่งเลย เพราะว่าปกติเวลาเรียนเนี่ยครับของห้อง อี พี เนี่ยจะเรียนกับฝรั่งโดยตรงเลยครับ แล้วก็เวลาใช้ชีวิตปกติก็จะไม่ค่อยใช้ภาษาไทยซะมากเท่าไหร่ จะใช้ภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่ครับ นอกจากจะคุยกับพ่อแม่หรือไม่ก็เพื่อนๆเวลาช่วงวันตอนเย็นของวันศุกร์เราก็จะจัดติวให้เพื่อนๆ ก็ใช้ภาษาอังกฤษด้วยครับบางบางคาบ ง่ายๆเลยครับ แค่เวลาใช้ชีวิตเนี่ย ส่วนใหญ่เวลานั้นเล่นอะไรแบบเนี้ย เวลาดูวิดีโออะครับ จะใช้ของเรื่องของภาษาอังกฤษซะมากกว่าครับ เพราะว่าภาษาไทยเนี่ยจะไม่ถนัดเลยไม่ค่อยได้เลย จะได้ภาษาอังกฤษมากกว่าครับ ส่วนของเวลาว่างเนี่ยก็เลยจะใช้เวลาไปกับการดูภาษาอังกฤษซะมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม Katanyudemy จะนึกถึงการเรียนแล้วก็การใส่ใจซะมากกว่าครับ จะจะนึกถึงการเรียนเป็นอันดับแรกเลย เพราะว่าส่วนใหญ่ชีวิตมันจะใช้เวลากับการเรียนซะมากกว่าครับ เคล็ดลับส่วนใหญ่มันจะมีเคล็ดลับไปทางด้านของวิทยาศาสตร์ครับ เวลาทำอะไรเนี่ยจะต้องมีข้อสงสัยครับ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยแล้วตามหลักการของวิทยาศาสตร์เลยครับ จะต้องตั้งสมมติฐานว่าทำไม แล้วก็ทำดำเนินการไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้คำตอบนั้นมา ขอบคุณมากครับสำหรับคนที่ก่อตั้งโครงการพัฒนาความรู้ของเพจ Katanyudemy ที่ว่าจัดการติวครั้งนี้สร้างประโยชน์ให้กับนั้นมากเลยครับ แล้วก็มีความสุขมากครับ ก็อยากให้นักเรียนทุกคนได้เปิดโอกาสสำหรับการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีความรู้มากขึ้น แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีมีการประสบความสำเร็จกับชีวิตมากขึ้นครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าร่วมเป็น Katanyudemy แล้วก็เข้าร่วมไปศึกษาความรู้หาความรู้อะไรก็ได้ครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจเรียนแล้วก็ฝากดูแลตัวเองด้วยนะครับ Katanyudemy